สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่นะที่ประสบการณ์สูงๆเขาทำกัน เป็นเรื่องใต้โต๊ะครับผมเชื่อว่าเราไม่น่าจะได้เจอกันบ่อยๆหรอกนะเพราะว่าการดีลโดยเฉพาะการขาย B2B อ่ะ มันก็มีระบบตรวจสอบนะครับมีเรื่องการเปรียบเทียบมีผู้มีอำนาจตัดสินใจ แล้วก็ถ้าเป็นเอกชนเนี่ยคนระดับล่างๆลูกน้องเนี่ยหลายๆคนเขาก็ไม่กล้าทำหรอก ถามว่าทำไมไม่กล้าทำนะเพราะว่ามันเสี่ยงกับหน้าที่การงานอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งภาครัฐนะครับเห็นว่ามันก็โดนดำเนินคดีอ่ะติดคุกได้เหมือนกันนะถือว่าเป็นคดีอาญาโดนไล่ออกเสียชื่อเสียงไปกันใหญ่เลยครับหมดอนาคตเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับ ประวัติศาสตร์มันก็ซ้ำรอยเสมอนะมันก็จะมีเรื่องแบบนี้อยู่ล่ำไปนะมันเป็นเรื่องที่ถ้าในมุมทุนนิยมการนำเสนอผลประโยชน์ส่วนตัวหรือว่าเรียกรับผลประโยชน์อ่ะ มันก็ต้องเล่นกับความโลภถูกไหม มันเป็นฝั่งของลูกค้าหรือว่าแม้กระทั่งตัวเราก็ตามบางทีเรารู้สึกว่าเราก็อยากได้ดีลเนี้ยหักลบกลบหนี้แล้วมันคุ้มใช่ไหมล่ะคุณก็ต้องเลือกครับว่าคุณจะนำเสนอไหมนะครับก็ฟังไว้นะมันเป็นเรื่องของการจับสัญญาณนะครับโดยเฉพาะนักขายที่อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์เลยหรือว่าไม่เคยยุ่งเรื่องพวกนี้มาก่อนเนี่ยผมว่ารู้ไว้ก็ดีมันอารมณ์เหมือนเราแบบรู้ทันพวก call center มิจฉาชีพอ่ะ มันก็ต้องรู้สิเราควรจะเรียนกลโกงหรือว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยเรื่อง dirty work dirty job นะ เผื่อว่าวันหนึ่งอ่ะคุณจะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์นั้นนะครับดูว่ามีสัญญาณอะไรบ้างพร้อมกับวิธีการรับมือนะครับผมจะเอาสถานการณ์ที่ผมเคยเจอมาแล้วกันแล้วก็เป็น ภาพใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะคุยกันแบบนี้แหละนะอันแรกนะครับลูกค้าเนี่ยเขาจะพูดอ้อมๆเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายในโครงการคือมันเป็นอย่างนี้ B2B ส่วนใหญ่มันมักจะเป็นโครงการโดยเฉพาะโครงการใหญ่ เมื่อใดนะครับที่มันมีโครงการเกี่ยวกับการติดตั้งเกี่ยวกับการแบบ ทดสอบทดลองหรือว่ามีฝั่งลูกน้องของลูกค้ามาเกี่ยวอย่างเงี้ยนึกถึงว่าต้องใช้แรงงานคนเข้ามาเนี่ยเอาอย่างเช่นคุณไปรับสร้างตึกคุณไปสร้างนู่นสร้างนี่ให้ลูกค้าไปติดตั้งระบบใช่ไหม มันก็จะมีฝั่งลูกน้องเนี่ยที่จะต้องแบบมาดูเรื่องการใช้งานหรือว่าเป็นคนที่มาตรวจสอบตรวจเช็คอย่างเงี้ยครับก็จะมีฝั่งลูกค้าเนี่ยแหละโดยเฉพาะระดับผู้จัดการขึ้นไปอ่ะเขาก็จะกระซิบเลยว่าเนี่ย มีค่าใช้จ่ายให้กับทางทีมผมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยลูกทีมผมทำงานเหนื่อยนะเขาจะต้องแบบเอาเวลางานเนี่ยมาดูโปรเจกต์คุณนะ มีค่าแรงหรือเปล่าเห็นไหมถ้าเกิดว่าอ้อมๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่า รับผลประโยชน์อะไรอ่ะมันค่อนข้างเคลียร์ว่าแบบเนี่ยลูกน้องผมทำงานหนักนะน่าจะมีน้ำร้อนน้ำชาให้ไหมอ่ะเหมือนแบบซื้อโค้กซื้อเป๊ปซี่มาแจกดีกว่าไหมพาลูกน้องผมไปเลี้ยงข้าวไหมอย่างเงี้ยมันก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆแต่หลักๆมันมักจะเป็นเรื่องค่าแรงหรือค่าเบี้ยเลี้ยงนี่แหละครับผมจะใช้คำว่าค่าประสานงานแล้วกันเนี่ยอันนี้จะเป็นคำพูดที่ทางการมากนะครับหรือมีงบค่าใช้จ่ายอย่างอื่นหรือเปล่าค่า support ค่าแบบป้องกันความเสี่ยง blah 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 พวกนี้มันเป็น มุกคลาสสิกนะครับผมเจอมากับตัวแล้วแหละพอพูดมาอย่างเงี้ย ก็เลือกมันก็ต้องเลือกอะทำไงอะผมก็ต้องแบบอ่ะเสนอพี่ 20,000 ไหม มันก็ต้องต่อแบบเฮ้ย 25,000 นะ ก็ลองเลือกเอาครับว่าคุณจะเสนอหรือเปล่านะแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าพูดมาขนาดเนี้ยคุณมักจะได้งานนะอันนี้เป็นใต้โต๊ะแบบคลาสสิกนะเพราะว่ามันจะค่อนข้างกึ่งใต้โต๊ะอ่ะมันไม่ได้เชิงว่าแบบเขารับเงินเข้ากระเป๋าอ่ะส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็เอาเงินไปแจกลูกน้องจริงๆอ่ะแหละเพียงแต่มันอาจจะหักหัวคิวหรือเปล่านะครับก็เป็นเรื่องของเขานะอันนี้เป็นสัญญาณแรกครับเจอบ่อยมากๆนะครับ สัญญาณที่2อันนี้แบบชัดเจนกว่าครับแล้วในวงการเอาเป็นว่าแบบ lobbyist หรืออะไรเงี้ย เรื่องนี้ต่อสายตรงเลยครับก็คือพูดเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเลยนะครับ ผลประโยชน์ส่วนตัวก็มักจะมาแบบทั้งตรงๆและอ้อมๆส่วนใหญ่ถ้าตรงๆอ้อมๆเนี่ย มักจะเป็นสถานที่ที่มันไม่ใช่ ออฟฟิศลูกค้าอยู่แล้วครับอาจจะเป็นสนามกอล์ฟอย่างเงี้ยหรือว่าเราพาไปกินข้าวเนี่ยบางทีเขาก็พูดมาว่าแบบ เนี่ยถ้าเอาตรงๆนะมีของกำนัลอะไรไหม หรือถ้าเอาตรงอ่ะนะครับ มีค่าคอมหรือเปล่าไอ้ค่าคอมก็คือค่าหัวคิวเนี่ยให้เขาในเป็นค่าดำเนินการค่าที่ให้ผู้ใหญ่เซ็นนะครับ อันนี้คือเรื่องตังโดยตรงครับพูดมาขนาดนี้ไปคิดเองครับว่าจะเลือกยังไงนะ ส่วนใหญ่คนกล้าพูดขนาดนี้ได้มีอำนาจค่อนข้างมากนะครับมีผลมากๆกับการแพ้ชนะนะครับและเป็นไปได้ว่าคนเนี้ยเขาได้รับอะไรแบบเนี้ยมาบ่อยจนเขาแบบคล่องมากไม่เสียระบบถูกไหม กล้าพูดขนาดนี้เขารู้ตัวว่าเขาไม่กระเด็นออกง่ายๆหรอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยโดยตรงนะอาจจะไม่ใช่เงินก็ได้เป็นของกำนัลของกำนัลก็เช่นพวกสิ่งของแพงๆนะครับถ้ากระซิบอ้อมๆเนี่ยเขากระซิบแบบนี้เลยคลาสสิกมากเช่นลูกเมียผมเนี่ยช่วงนี้บอกว่าบ่นอยากได้แบรนด์เนมนะอยากได้ MacBook ใหม่นะครับอยากได้นู่นได้นู่นได้นี่เห็นไหมพูดประมาณเนี้ยมันก็มักจะเป็นสิ่งของเนี่ยมันไม่มีบิลไง มันก็จะแบบค่อนข้าง safe กว่าการให้เงินสดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะในแวดวงของธุรกิจที่ลูกค้าเขาอยู่ในองค์กรนั้นนานๆนะครับก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเป็นองค์กรแบบไหนนะครับนะ อันที่3เนี่ยอันนี้อาจจะแบบ เรียกว่า สอดคล้องกับ1กับ2นะ คือจะเร่งให้รีบแบบปิดดีลแล้วก็แบบทำการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยคือขั้นตอนเขาเรียกว่าไวมากนะครับเขาเรียกว่าขั้นตอนจัดซื้อพิเศษใช้คำนี้คือ B2B ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโครงการใหญ่เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาเปรียบเทียบค่อนข้างนานนะครับจะต้องแบบเสียเวลาตรงนี้มากๆเลยนะครับโปร่งใสไงนะเพื่อความโปร่งใสแต่จู่ๆเนี่ย บอกว่าดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างพิเศษ quotation เนี่ยเขาจะเร่งให้คุณรีบๆออกเลยแล้วมันจะผ่านกระบวนการตรวจสอบแบบเร็วมากอะเร็วเกินเลยอะเพื่อให้เขาได้คุย1กับ2ที่ผมพูดเมื่อกี้คุยเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่ก็แบบค่าเบี้ยเลี้ยงค่านู้นค่านี่เนี่ยคือมันรีบสั่งซื้อเร็วๆเนี่ยเพื่อที่จะได้คุยเรื่องนี้กับเราเนี่ย คือปกติ quotation โครงการกว่ามันจะเกิดอ่ะมันจะต้องปรับแต่งมันจะต้องแก้นู่นแก้นี่มันจะต้องแบบมีการเทียบกับคู่แข่งเนี่ยมันนานใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือจู่ๆเร็วนะครับถ้าโดนเร่งกระบวนการอย่างเร็วมากๆเนี่ยเราบอกว่าจะซื้อเราแบบเร็วๆบอกเลยว่าหลังจากนั้นเขาจะขอใต้โต๊ะนะครับสุดท้ายอย่างที่4ครับ bluff ครับ bluff เอาคู่แข่งมา bluff อันนี้อาจจะมาจากว่าคุยกับคู่แข่งมาแล้วนะแต่ก็อยากได้จากเราด้วยเขาก็เลยอ้างแบบประมาณว่าเนี่ยคู่แข่งเขามีเงื่อนไขพิเศษใส่มาด้วยนะ หรือว่าข้อเสนอเขาดีกว่า เห็นไหม โดยที่ไม่บอกนะครับว่าไอ้ที่แบบข้อเงื่อนไขพิเศษคืออะไรเนี่ยคลุมเครือปกติถ้าเราค้าขายแบบตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ใช่ไหม ลูกค้าก็จะพูดตรงๆอ่ะว่าเนี่ย feature หรือว่า service อันเนี้ยเขาดีกว่าจริง แต่อันเนี้ยเขาก็พูดลอยๆมาว่าดีกว่าเงื่อนไขพิเศษกว่าแต่ไม่พูดตรงๆไม่ได้พูดว่าอะไรว่าพิเศษ แค่นี้ก็รู้แล้วครับว่า ตัวของคู่แข่งคงได้ข้อเสนออะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องเสนอด้วย ถือว่าสุดยอดเลยนะลูกค้าแบบนี้โคตรเหลี่ยมนะครับแล้วก็เกมเนี่ยค่อนข้างที่จะบี้เราเยอะนะทำให้เรารู้สึกแบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกใช่ไหมเนี่ยมันต้องเลือกแล้วว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะเพราะคู่แข่งมันเล่นด้วยแน่นะครับอันนี้ก็ไปเลือกเอาเองนะครับเนาะ สุดท้ายวิธีรับมือครับตามหัวข้อเลยก็จะทำยังไงนะ อันแรกง่ายๆครับไม่อยากเล่นก็ปฏิเสธครับยึดมั่นจริยธรรมอันดีงามไว้จบถอยแค่นั้นเองครับ หรือถ้าคุณจะให้มันอยากไปต่อเนี่ยคุณก็ไปเน้นเรื่องที่2ก็คือขายแบบเน้นคุณค่ายังไงก็ต้องจุดยืนเรื่องของคุณภาพ service หรือว่าเนื้องานที่ดีกว่าจริงเนี่ยแต่อันนี้ต้องดีกว่ามากๆเลยนะเช่นเราเป็นบริษัทฝรั่งสมมุติบริษัทฝรั่งเนี่ยของมันดีมากๆอย่างเงี้ยบริษัทไทยสู้ไม่ได้อะเราก็ act ได้ดิเฮ้ยมึงจะมาใต้โต๊ะอะไรกับกูแม่ง global company นะเว้ยอะไรเงี้ยก็ชัดเจนเรื่องของคุณสมบัตินะครับ เรียนที่3เนี่ยคุณก็ยังขายแหละต่อให้เขาไม่เลือกคุณก็มืออาชีพอยู่คุณก็ยังแบบทำงานแบบได้ดีนะครับคือลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้แบบจะเอาทุกเม็ดกับทุกซัพพลายเออร์นะเขาจะไปรีดเงินเนี่ยก็ปล่อยเขาไปรีดกับไอ้พวกที่มันชอบเล่นใต้โต๊ะแต่เขาก็อยากจะมีคู่ค้าที่แบบซื่อตรงแล้วงานดีอยู่แล้วครับคุณก็อยู่ใน position นี้ก็ได้อย่างเงี้ยคุณก็จะลดเรื่องอัตราของการเล่นใต้โต๊ะไปเยอะส่วนใหญ่บริษัทที่เล่นใต้โต๊ะนะมักจะไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยมีดีอะไรหรอกให้พูดนะ ที่แบบเล่นเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่พวกนี้จะชนะมันเป็นแค่เรื่องเดียวอ่ะก็คือมันต้องยัดเงินแต่ถ้าเราแบบมีฝีมืออย่างเราอยู่บริษัทระดับโลกใช่ไหมล่ะ เราไม่ต้องไปสนใจเลยก็ได้ครับเนาะบริษัทโลกบริษัทใหญ่เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าเซลล์บริษัทใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมามันคุยยากอยู่แล้วครับเรื่องใต้โต๊ะเพราะว่าการตรวจสอบมันค่อนข้างหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะบริษัทฝรั่งนะครับ เรื่องที่4ก็ถอยครับก็ถอยลูกค้ารายนี้ไปเลยแล้วก็ไปขายกับลูกค้าที่แบบจริยธรรมดีดีกว่านะ สุดท้ายครับก็อยู่ที่คุณเลยครับคุณจะเล่นตามน้ำไหมนะครับอันนี้ก็เลือกเลยว่าคุณจะไปกับความโลภไหมหรือคุณจะเน้นจริยธรรมนะครับ เป็นสิทธิ์ของคุณนะผมบอกเลยไม่มีถูกไม่มีผิดในเรื่องนี้นะครับก็หวังว่านะจะเข้าใจเรื่องของ กลยุทธ์นะครับการคุยเรื่องใต้โต๊ะเนี่ยจากฝั่งลูกค้าเนี่ยมักจะเป็นสัญญาณที่ผมพูดไปนะครับก็ดูว่าจะรับมือแบบไหนนะลองไปเลือกเอานะ ขอบคุณที่ติดตามคุณนี่แหละเซลล์ร้อยล้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับมีประชาสัมพันธ์ครับสำหรับคอร์ส Sales Director ครับวันที่ 20-21 นี้นะครับกันยายนเนี่ยยังว่างอยู่การบริหารทีมการสร้างกลยุทธ์การขายนะสนใจก็ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ